สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เป็นวันฌาปนกิจของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มีบุคคลหลากหลายวงการ เดินทางมาร่วมไว้อาลัย และให้กำลังใจครอบครัว ภักดิ์สุขเจริญกันอย่างเนืองแน่น และเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คุณแอฟทักษอร และน้องปีใหม่ สวมชุดขาว พร้อมด้วยครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ ได้เดินทางไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อประกอบพิธีลอยอังคาร และอัฐิของคุณพ่ออนุสรณ์ ส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย จากภาพจะเห็นคุณยายหมี และหลานสาวทั้งสามคน ยืนมองท้องทะเล โบกมือเป็นการอำลาคุณตาสุดที่รักตลอดกาล และในส่วนของด้านแฟนคลับ ก็ยังไม่มูฟออนออกจากวัดกันเลยจ้า ทั้งฝั่งที่เชียร์นนกุล และฝั่งที่เชียร์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ต่างก็ออกมาแชร์โมเมนต์ดีๆ ของแต่ละคนกันมาให้เราได้ชมกัน อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่า นนกุลก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่คอยช่วยงานคุณพ่อของคุณแอฟทักษอร ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย จนทำให้แฟนๆ ต่างก็จิ้นกันไปใหญ่และคาดเดากันว่า นนกุลน่าจะเป็นตัวจริงของคุณแอฟทักษอร และอีกฝั่งที่เชียร์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ต่างก็แชร์โมเมนต์ต่างๆ ออกมาให้เราได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของการคุยกัน หรือโมเมนต์ต่างๆ ตั้งแต่คุณพิธามาร่วมงานวันแรก จนวันสุดท้าย และต่างก็สังเกตว่าคุณพิธาพยายามจะปลอบคุณแอฟ โดยการแตะที่หลังเบาๆ เป็นการให้กำลังใจกัน อย่างไรก็ตาม คุณแอฟก็ยังไม่ยอมเฉลยว่าตัวจริงเป็นใครกันแน่ ทำเอาแฟนคลับทั้งสองฝั่ง ต่างก็งัดโมเมนต์ต่างๆ ออกมาให้ได้ชมกัน และหลังจากงานของคุณพ่ออนุสรณ์ได้เสร็จสิ้น แฟนๆ ต่างก็ออกมาฟันธงกันว่า ตัวจริงน่าจะเป็นนนกุลมากกว่า เพราะคุณพิธากับคุณแอฟน่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะดูจากการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธากับคุณแอฟที่ตรงกันว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองจ้า และสำหรับใครจะเป็นตัวจริงของคุณแอฟก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า และสำหรับวันนี้เราก็จะพาไปชมโมเมนต์ดีๆของคุณแอฟทักษอรกับนนกุลและคุณพิธาว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันได้เลยจ้า อย่างไรก็ไม่ดราม่ากันนะคะ เพราะเชื่อว่าทั้งคุณนนกุลและคุณพิธาต่างก็เป็นคนที่หวังดีกับคุณแอฟทักษอรทั้งคู่ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
Summertime makes me come alive, makes me think of you. Sunny skies turn starry-eyed in this never-ending June. I got lost on my way home, the street lights turn gray, so I made up my own way. I'll drive till the colors fade. I get carried away, lost in a daze. I can't complain when all I think about is you. I get carried away, lost in a daze. I can't complain when all I think about is you. Summertime makes me come alive, makes me think of you. Sunny skies turn starry-eyed in this never-ending June. I got lost on my way home, the street lights turn gray, so I made up my own way. I